51 นะครับ อันนี้คือชุดทหารนะครับ choice ที่ 1 ครับ 옷 걸이 แปลว่าไม้แขวนเสื้อนะครับ ไม้แขวนเสื้อนะ ต่อไปนะครับข้อที่ 2 นะครับ choice ที่ 2 กุนบกครับ ชุดทหารนะฮะหรือว่าเครื่องแบบทหารก็ได้นะครับ choice ที่ 3 นะฮะควี ชีเกนะครับ แปลว่า นาฬิกา ชูเก ชีเกนะฮะนาฬิกา choice ที่ 4 นะครับ ชิมาครับ ชิมาแปลว่า กระโปรงนะครับ ตอบข้อที่ 2 นะครับ ต่อไปนะครับ 52 ชุดนักเรียนครับ โคบก โคบกบกนะครับ ชุดนักเรียนนะครับ กุนบกครับ ชุดทหาร โมจาครับ โมจาแปลว่าหมวกนะครับ ส่วน choice ที่ 4 นะครับ อันนี้คืออุนดงบกนะแปลว่าชุดกีฬาหรือว่าชุดออกกำลังกายก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับตอบข้อที่1นะฮะ ต่อไปนะครับ 53 นะครับสร้อยข้อมือนะครับ พันจีนะพันจีแปลว่าสร้อยข้อมือใช่ไหมครับมกกอรีนะมกกอรีแปลว่าอะไรครับสร้อยคอนะครับมกคือคอใช่ไหมครับมกกอรีสร้อยคอนะ พันจีครับพันจีแปลว่า แหวนอันนี้ควีกอรีครับ ต่างหู ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อที่1นะฮะถูกต้องเลยนะครับ ต่อไปครับ 45 แหวนครับ พันจีนะฮะแปลว่าแหวนครับ choice ที่ 2 มกคอรีนะฮะสร้อยคอ choice 3ครับควีกอรีครับ ต่างหู ซนมกคีเกนะครับแปลว่า นาฬิกาครับ ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อที่ 1 นะครับ ตอบข้อที่ 1 นะฮะต่อไปครับ 55 ครับ ยอกวนหนังสือเดินทาง หนังสือเดินทางยอกวนนะครับ ชินยงคาดือบัตรเครดิต ชินบุญจึงบัตรประจำตัวนะครับ ข้อที่ 4 ครับโคทงคาดือบัตรโดยสารนะครับ บัตรขนส่ง บัตรโดยสารก็ได้นะครับ ตอบข้อไหนฮะ ตอบข้อที่ 3 นะครับ ชินบุญจึงนะฮะ ข้อที่ 55 นะ ต่อไปครับ 56 ครับ กุญแจนะครับ choice ที่ 1 ครับ อันคยองนะครับ แว่นตา choice ที่ 2 ครับ ยอนเซ แปลว่ากุญแจ ช้อยที่ 3 โมจาครับ แปลว่าหมวก หมวกนะครับ ส่วนช้อยที่ 4 นะครับคออุ่นนะแปลว่ากระจกเงานั่นเองนะครับ ตอบข้อไหนฮะ1 2 3 4 ตอบข้อที่ 2 ครับ 57 นะครับ ใบขับขี่นะครับ อันนี้ซาวอนจึงครับซาวอนจึง แปลว่าบัตรพนักงานใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับอุนจอนมยองฮอจึงนะครับ ใบขับขี่ ต่อไปนะฮะคอนกังโพฮอมจึง บัตรประกันสุขภาพนะครับ ต่อไปครับ choice ที่ 4 ชินยงคาดึบัตรเครดิตนะครับ บัตรเครดิต ตอบข้อไหนฮะ1 2 3 4 ตอบข้อที่ 2 นะครับ ใบขับขี่นะอุนจอนมยองฮอจึงนะครับ ต่อไปครับ 58 อันนี้ลูกฟุตบอลนะครับ อัน choice ที่ 1 ครับ อันนี้คือยากูคงนะครับ ลูกเบสบอลนะครับ choice ที่ 2 ชุกกูคงนะครับ ชุกกูคงแปลว่าลูกฟุตบอลนะครับ choice ที่ 3 นะฮะก้นพือจังก้นพือคงนะครับก้นพือคงนะลูกกอล์ฟนะครับ ส่วนข้อที่ 4 นะครับ อันนี้ทักกูคงนะครับแปลว่าปิงปองนะครับ ตอบข้อที่ 2 นะครับ ต่อไปนะครับ 59 นะครับผ้าคลุมเตียงนะครับ ผ้าคลุมเตียงนะครับ choice ที่ 1 นะครับชิมเดโพนะฮะผ้าคลุมเตียงนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ อันนี้พิจารูครับ พิจารูแปลว่า ไม้แขวนเสื้อนะครับ ต่อไปนะครับ choice ที่ 3 นะครับ ไม้ถูพื้นนะครับผ้าถูพื้นใช่ไหมฮะคอนเลนะคอนเลผ้าคีริวนะครับ ส่วนข้อที่ 4 นะครับโอ๊ตกอรีนะครับ แปลว่าไม้แขวนเสื้อนะครับ ตอบข้อที่เท่าไหร่ครับ ตอบข้อที่ 1 นะข้อนี้ โอเคนะครับ ข้อที่ 60 ครับ ข้อที่ 60 นะ อันนี้ซาวอนจึงนะครับ บัตรพนักงานใช่ไหมครับบัตรพนักงานนะมาซึคือนะครับ choice ที่ 2 แปลว่าหน้ากากอนามัยนะครับ หน้ากากอนามัยนะต่อไปนะครับ อันนี้ฮูจิทงครับ กระดาษถังขยะกระดาษชำระนะครับ ต่อไปชินยงคาดือนะฮะชินยงคาดือแปลว่าบัตรเครดิตนั่นเองนะครับ บัตรเครดิตนะ ข้อนี้ตอบอะไรครับ ข้อนี้ตอบข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ 61 นะครับ ภาชนะใส่กับข้าวนะครับ choice ที่ 1 가위 กรรไกรใช่ไหมครับ choice ที่ 2 ครับ อันนี้ 국자 แปลว่าที่ตักแกงหรือว่าทัพพีก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ choice ที่ 3 นะครับ 반찬통 반찬통 แปลว่าภาชนะใส่กับข้าวนะครับ ภาชนะใส่กับข้าว ต่อไปนะครับ 컵 컵 แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแก้วนะ ตอบข้อที่ 3 ครับ ถูกต้องเลย ต่อไปนะครับอันนี้ข้อที่ 62 นะครับทัพพีนะหรือว่าไม้พายก็ได้นะตัวนี้ไปได้หลายอย่างนะครับชูกักนะครับทัพพีหรือไม้พายก็ได้นะครับข้อที่2นะฮะอันนี้กุกครึดนะครับชามถ้วยนะครับ choice ที่ 3 นะครับชอจูชัดจูชัดจูชอนจานะครับแปลว่ากาชงชานะครับ แล้วก็ทักกูนะฮะปิงปองนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ 3 ข้อที่ 63 นะครับ ถาดนะครับ 반찬 ครับ แปลว่าถาดนะ อันนี้โพคือแปลว่าส้อมนะครับ 가위 กรรไกรนะฮะกรรไกรส่วนข้อที่ 4 นะครับ 바지 แปลว่ากางเกงนะครับ ตอบข้อที่ 1 นะครับ ต่อไปนะครับ ภาชนะใส่พวกช้อนส้อมนะครับ choice ที่ 1 นะครับ ยอนเซนะครับ กุญแจ 냄비 ครับ หม้อ 반찬통 นะครับ choice ที่ 3 반찬통 แปลว่าภาชนะนะครับ ใส่กับข้าวนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่ 4 นะครับซูจอท่งนะครับ แปลว่าภาชนะใส่ช้อนส้อมนะครับ ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อที่ 4 นะ ข้อนี้นะครับ ต่อไปนะครับ 65 อันนี้คือชามข้าวนะครับชามข้าวนะ อันนี้พยองตาแก่นะฮะแปลว่าที่เปิดขวดครับ ต่อไปครับพับคงกีแปลว่าชามข้าวนะครับ choice ที่ 3ซูจอนะแปลว่าตะเขียบนะครับช้อนตะเขียบนะ ส่วนข้อที่ 4 นะฮะ컵 แปลว่าแก้วนะฮะตอบข้อไหนเอ่ย 1 2 3 4 นะครับ ตอบข้อที่ 2 นะ ชามข้าวนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้คือเครื่องอบจานนะครับ choice ที่ 1 คอนเลแปลว่าผ้าขี้ริ้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ชิกิคอนโซกินะครับแปลว่าเครื่องอบจาน นะฮะ เครื่องอบจานนะครับ choice ที่3ฮะแนงจังโกแปลว่าตู้เย็นใช่ไหมครับตู้เย็นนะ choice ที่4ครับชินยงคาดึแปลว่าบัตรเครดิต บัตรเครดิตนะครับ ตอบข้อไหนครับตอบข้อที่2นะครับ ชิกิคอนโซกินะครับ ต่อไปนะครับข้อนี้ครับอันนี้ กาซงชานะครับ จักจูจอนจานะครับ ชัดกูจอนจานะกาซงชานะครับ กาน้ำชานะครับ พันชั่นท่งนะฮะ แปลว่า ภาชนะใส่กับข้าวนะครับ กุ๊กจานะครับอันนี้ที่ตักแกงหรือว่าพับพีก็ได้นะครับ ยอนเซครับ กุญแจ ตอบข้อไหนครับ1 2 3 4ตอบข้อที่1นะครับข้อนี้ ต่อไปนะครับ ที่ดึงไม้ก๊อกนะครับไม้ก๊อกนะ ช้อยที่1นะฮะกุ๊กจานะครับที่ตักแกงหรือว่าพับพีก็ได้นะครับโทมาครับโทมาแปลว่าเขียงใช่ไหมครับ ฮูจีครับกระดาษชำระ ต่อไปนะครับอันนี้ มาแก โปบีนะฮะมาแกโปบีแปลว่าที่ดึงเครื่องดึงไม้ก๊อก ที่เปิดฝาไม้ก๊อกนั่นเองนะครับ ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อที่4ต่อไปนะครับอันนี้คือถ้วยซุปนั่นเองนะครับ กุ๊กคือดึด ช้อยที่1นะครับ ช้อยที่2นะครับอันนี้ ซูกจอกนะครับซูกจอกกอกนะ แปลว่า ไม้พายนะครับไม้พายหรือจะเป็นพับพีก็ได้นะครับมันอ่านได้หลายแบบเนาะ ต่อไปนะครับอันนี้ ฮูจีท่งนะฮะก็คือถังขยะกระดาษชำระนะครับส่วนข้อที่4นะครับอันนี้ชัดจูจอนจานะครับ กาน้ำชา ตอบข้อที่1นะครับ ส่วนข้อที่70นะครับพับพีนะฮะ ผับซดช้อยที่1นะครับหม้อหุงข้าว ช้อยที่2ครับคือแปลว่าถ้วยหรือชามก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับกุ๊กจา กุ๊กจาพับพีหรือว่าที่ตักแกงก็ได้นะครับอันนี้ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนไม้พายก็จะเป็นไม้แบบแบนๆนะครับ ช้อยที่4นะครับโพคือ โพคือแปลว่าซ่อม นั่นเองนะครับตอบข้อที่3ครับ